ก็สวัสดีค่ะพบกับแพมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันก็จะให้กด piano ตามแผ่นเพลงนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลย เพลงแรก โอเค เปิดเสียงหนึ่งสองสาม
มันลงมาที่สองเราบอกหัน บอกแม่ขึ้นไปที่หนึ่ง
ไปถ่ายรูปให้เอาไหม
บอกบอกว่าที่
สอง
ที่สอง
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะวันเกิดยาย
ยิ้มแบบหล่อๆสิ ไม่ต้องยิ้มแรงยิ้มนิดเดียว เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ
พี่ยูยิ้มด้วย
อ่ะพี่ยูต่อไปพี่ยูถ่ายถ่ายรูป
มองกล้องมองกล้อง มองกล้อง จะส่งไปให้ย่าดู ดูดีๆทำดีๆอย่าทำ
ทำหน้าทำหน้าดีๆ
ทำดีๆเออปกติทำดี
โอเคค่ะ มันคืออะไรเนี่ย เก็บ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 
ๆทำดีๆมือเดี๋ยวโดนเนี่ย
โอ้ยได้สองร้อยห้าสิบสี่นะคะ โอเค เปิดกันเลยได้อะไร ได้เพลงค่ะ เออโอเคไหนเรามาเริ่มดิ เชี่ยเร็วมาก
ให้พี่ยูด้วยทีนี้เอาคนละชิ้น
โอเคค่ะ อันนี้ไม่ได้สตาร์เลยไม่เป็นไร ไอ้บ้า นี่ไหน กันกระบาดของแม่ง โอเค โอเคค่ะ มาดูกัน ส่วนทาง นี้นะคะก็จะเป็นเพลงให้เลือกนะคะ อันนี้เพลงที่หนูเล่นอยู่นะคะ เปลี่ยนเพลง ก็ จะมีให้ซื้อเอานะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเพลงเนาะ อืม เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเพลงดีไหม จะเปลี่ยนเป็นเพลงนี้เนี่ยแหละ มาซื้อกัน นี่ เอ๊ะนึกว่าใช้นี่ซื้อซะอีกไอ้บ้าเอ้ย ก็ต้อง เพชรหก ซึ่งหนูไม่มีเพชรเลยก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> ก็ อันนี้ก็เพชรหนึ่ง เพชรหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย